นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางรัฐบาลพยายามอย่างเต็มที่ในการคลี่คลายสถานการณ์ความขัดแย้งโดยมีการปฏิบัติงานร่วมกันและมีการพูดคุยกันในหลายภาคส่วนผลที่ออกมาค่อนข้างสงบเรียบร้อยดีในระดับนโยบายรัฐบาลได้ให้ในพื้นที่ของหน่วยงานความมั่นคงกองทัพและการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศตามกรอบความร่วมมือทวิภาคีได้คุยกันภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศรวมถึงการพูดคุยกันระหว่างกระทรวงและทุกหน่วยงานทั้งไทยและกัมพูชานอกจากนี้นายกยังระบุว่าตนเองได้พูดคุยกับสมเด็จฮุนเซนและพลเอกฮุนมาเน็ตมีการประสานงานมีการเจรจาเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศชาติซึ่งผลลัพธ์จากการเจรจาด้วยสันติวิธีทำให้ไม่มีการปะทะกันที่รุนแรง